โอเคค่ะ คู่นี้นะคะเป็นคู่หลักของเรื่องนะคะ รับบทพระเอกแล้วก็นมจืดเป็นครั้งแรกของทั้งคู่เลย แต่ว่าพี่ภูอ่ะก็จะแบบได้ทำงานในวงการบันเทิงมาบ้างเป็นเชฟมาอะไรอย่างนี้ แต่อันเนี้ยคือแบบใหม่แกะกล่องจริงๆฝากพี่ๆด้วยค่ะ
นี่นะ ทักทายแนะนำตัวกันก่อนครับ
เริ่มครับ
สวัสดีครับนินนะครับ รับบทเป็นนมจืดครับจากซีรีส์เรื่องรักรสนมจืดครับผม
ครับสวัสดีครับผมภูภูรินทร์นะครับรับบทเป็นพระเอกในเรื่องรักรสนมจืดครับผม
อ่ะเป็นไงให้กับโปรเจกต์ซีรีส์เรื่องนี้สำหรับเราสองคนในฐานะนักแสดงนำเนาะ
ตื่นเต้นมากๆเลยครับเพราะว่าจริงๆมันเป็นซีรีส์เรื่องแรกที่เราได้รับโอกาสมาและเราก็รอที่จะ รอที่จะ
ได้ถ่ายทำครับผมใช่เพราะว่าจริงๆแล้วภูกับนีนครับเราก็ผ่านโปรเจกต์ของการ
ได้ถ่ายทำ
casting จาก Star Hunter มาเมื่อปีที่แล้วครับผมแล้วก็ได้มาเริ่มถ่ายเมื่อประมาณปลายปีที่ผ่านมาครับ
แล้วเตรียมตัวกันมายังไงฮะก่อนหน้านี้ก่อนที่แบบว่ารู้หลังจากได้รับการถ่ายทำ
โอ้ เอาจริงๆพวกเราก็เตรียมตัวกันเยอะมากเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกไปครับว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์เรื่องแรกของภูกับนีนด้วยใช่ครับทำให้เรารู้สึกว่าการเตรียมตัวของเรามันต้องมากกว่าคนอื่นอีกเท่าหนึ่งเพราะว่าเราเป็นคนที่ไม่ได้มีประสบการณ์เนาะเราไม่ได้เป็นคนที่แสดงเก่งมาตั้งแต่แรกเรามีเพียงแค่ความพูดไงล่ะความอยากจะเป็นนักแสดงใช่ครับทำให้ภูกับนีนครับต้องเข้าคลาสในการเรียนกับทาง Star Hunter
แล้วก็
กับ Hunter Village นี่แหละครับ
ทำการบ้านด้วย
ใช่ อย่างเช่นการก่อนเข้าซีนเนี่ยครับเรารู้ว่า ความยากของการแสดงมันคือการพวกจำบทเนาะการเข้าถึงบททำให้ในทุกวันครับเราจะพยายามซ้อมกับนีนหรือว่าถ้ามีเวลาว่างก็จะโทรหาน้องนีนแล้วก็เฮ้ยเรามารอต่อบทกันดีกว่าเวลาถึงหน้าการถ่ายทำเนี่ยจะได้ไม่เสียเวลามากครับ
บางทีแล้วว่าบางวันก็ถ่ายเสร็จแล้วอีกวันต้องถ่ายต่อเนาะพี่ก็จะขับรถไปส่งผมแล้วก็จะต่อบทไปด้วย
ใช่
ลองดูอะไรเงี้ย
เรื่องราว เส้นเรื่องของมันเป็นยังไงฮะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้เรา spoil สั้นๆให้ฟังหน่อย
spoil สั้นๆเหรอ
ครับก็สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับอย่างที่ถ้าได้ดู trailer หรือว่าตัว teaser ไปนะจะเป็นซีรีส์ความรักของเด็กมหาลัยเป็นความรักของเด็กมหาลัยที่สองคนนี้มีความต่างกันแบบสุดขั้วมากๆตามชื่อเรื่องรักรสนมจืดอันนี้เขารับบทเป็นนมจืดเขาจะมี character ที่เหมือนนมจืดเลยคือเขาจะมีความ nerd nerd มีความน่าเบื่อน่าเบื่อชอบวิทยาศาสตร์ทุกอย่างจะอยู่ในหลักการแต่อย่างตัวของพระเอกหรือว่าตัวของภูครับเขาจะมีความเซอร์ในเรื่องเนี่ยคือจะไว้หนวดไว้เครา ผิวคล้ำเซอร์มากๆชอบถ่ายรูปไม่ได้ชอบอะไรที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เลยซึ่งสองคนนี้เขามี character ที่ต่างกันแบบสุดขั้วเลยอะแต่ว่ามีบางอย่างนะครับที่ทำให้สองคนนี้เขาเรียกได้ว่า
ต้องใช้ชีวิตร่วมกัน
ใช่ชีวิตร่วมกันแล้วก็มีความรักกันระหว่างเรื่องแล้วก็จะถึงจุดหนึ่งที่ทำให้เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อความรักของเขาเนี่ยยังไงก็ต้องลองติดตามดูครับ
เป็นการร่วมงานกันครั้งแรก
ครั้งแรกเลยครับใช่
เป็นไงบ้างสองคนกับการทำงานร่วมกันครั้งแรกปรับตัวอะไรกันยังไง
ต้อง น้องนี
สำหรับผมก็ตอนแรกก็รู้สึกว่า ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับก็ปรับตัวแล้วก็เราอ่ะจะค่อนข้างสนิทกันมากอยู่แล้วเพราะว่าเราเจอกันบ่อยหรือว่าเราพยายามแบบไปหากันนัดกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับก็ อย่างภูกับมีนครับเราเพิ่งเจอกันครั้งแรกเมื่อประมาณตอนที่ casting เสร็จหลังจากที่เรารู้ว่าเราได้เล่นคู่กันเนี่ยภูรู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของการเล่นซีรีส์คือเราต้องสนิทกันสนิทกันจริงๆภูเลยเรียกได้ว่าพาน้องเนี่ยไปทำกิจกรรมร่วมกันทุกอย่างคือน้องเนี่ยครับเขาต้องย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพเลยเราก็เลยมีทริปพาน้องไปเที่ยวทะเล เวลาภูไปทำงานเนี่ยบางครั้งก็จะพาน้องไปด้วยใช่ครับจะพาน้องไปทำงานไปเจอผู้คนอะไรเงี้ยอยากให้เราสองคนอ่ะสนิทกันจริงๆอยากให้เราสองคนมีความเป็นเหมือนพี่น้องที่รักกันมากๆเวลาตอนที่เราเล่นซีรีส์ขึ้นมาครับอยากให้ทุกคนได้สัมผัสถึง ความรักของเราสองคนว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องจริงๆนะเราไม่ได้แสดงออกมาเท่านั้นแต่ว่าชีวิตจริงของเราเราก็แคร์กันมากๆ
มีการละลายพฤติกรรมกันนอกรอบด้วยเหรอไม่ต้องอยู่ในเวิร์กช็อปอย่างเดียวพาไปโน่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับคือ
ใช่
ด้วยความที่น้องจริงๆน้องนีนเขาเป็นเด็กเชียงใหม่ใช่ครับแล้วก็ต้องย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพเลยมาอยู่หอที่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยน้องเขาก็ต้องมาอยู่คนเดียวนะครับเรารับหน้าที่เป็นพี่ชายที่แสนดีแล้วกันก็คือจะพาน้องเขาไปทุกที่เลยครับอยากให้น้องเขา
เป็นเด็ก <laughs>
เรียกได้ว่าเรียนรู้ว่าการอยู่กรุงเทพเป็นไงอย่างตอนแรกๆยังไม่รู้เลยว่าขึ้นรถไฟฟ้าหรือว่านั่งรถ MRT ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ขึ้นผิดฝั่งขึ้นคูคตไปเคหะ
จริงเหรอเอาเล่าสิเล่าสิเล่าสิเป็นยังไงขึ้นรถไฟฟ้า BRT ไม่ถูกเป็นยังไง
ไม่ถูกเลยครับมั่วเลยบางทีไปลงนู่นเลยที่ไหนนะคูคตเคหะ
อ่ะ
อ่าใช่ก็คือแบบด้วยความที่เพิ่งมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้แล้วเฮ้ย
ไกลๆเลย ไม่ค่อยรู้ทาง
ใช่เราก็เลยอยากจะเรียกได้ว่าดูแลเขาเป็นน้องน้องที่น่ารักคนหนึ่งแหละเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ต้องอยากที่จะ take care เขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกไงคะตอนนี้ที่พระเอกคนนี้ดูแลแม้กระทั่งนอกจอเลย
ก็จริงๆ เขาเป็นคนที่ take care เก่งมากเลยนะครับ แบบอย่างเช่นแบบ เออเขาไปรับไปส่งด้วยแล้วก็เมื่อก่อนผมไปเรียนที่มหาลัยแรกๆเนี่ยผมก็จะไม่มีเพื่อนแล้วก็วันที่วันหยุดอะไรครับเขาก็จะนัดให้แบบชวนไปนู่นไปนี่ไหมหรือว่าไปหาอะไรทำไหม
อ่าคือจริงๆผมก็อาจจะไม่ค่อยมีเพื่อนก็เลยเอาน้องเขาไปด้วย
อุ่นใจไหมอุ่นใจไหมฮะมีพี่ชายคนนี้
โอ้บ่นมากครับ
เออ
<laughs>
จริงๆในเรื่องนี้มันมีความยากอยู่ไหมครับจริงๆแล้วเพราะมันรู้สึกว่ามันไม่ได้ อะไรมากมันไม่ได้แบบว่าแค่เป็น moment แบบว่าดีๆเนอะอะไรอย่างเงี้ย
มีทั้งซีนดราม่า
มาเออ
ก็มีบ้างครับเราก็เจอด้วยความที่เราแบบเป็นเรื่องแรกอะไรอย่างนี้เราแบบประสบการณ์มันยังไม่มีทำให้เราแบบ
อืม กดดัน
ตื่นกล้องด้วยแล้วก็ไม่รู้สิ่งที่ผู้กำกับต้องการอะไรอย่างเงี้ยครับ ทำให้เหมือนกับว่าเราต้องฝึกให้เยอะใช่ปรับตัว
ก็ต้องปรับตัวนิดนึงเนาะเพราะว่าก็ครูก็เป็นเหมือนกันครับพอช่วงแรกๆที่เริ่มถ่ายเนาะตอนแรกๆเลยเปิดกล้องคิวแรกๆเนี่ยตื่นกล้องเหมือนกันกังวลเหมือนกันว่าเฮ้ยทำถูกหรือเปล่าเราไม่เห็นบรรยากาศในกองมีกล้องหลายๆตัวมีคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็กลัวว่าจะทำให้เขาเสียเวลาอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าครับแต่ว่าด้วยความที่เรารู้อยู่แล้วล่ะว่าจะเกิดเหตุอย่างนี้เราก็พยายามทำการบ้านมาให้เยอะที่สุดครับ
ใช่เราก็ทำงานกันแบบเต็มที่จริงๆก็คืออยากให้คนติดตาม
ใช่คือจริงๆก็เต็มที่ในเรื่องของ นอกจากการแสดงก็จะมีเรื่องของการแต่งตัวด้วยถ้าทุกคนได้ดู
อืม
teaser จะเห็นว่าตัวพระเอกเนี่ยเขาจะมีหนวดไว้หนวดไว้เคราเนาะแล้วก็ผมยาวซึ่งจริงๆเนี่ยนะคือเป็นการแบบ
เออเราต้องติด
makeup ขึ้นมา ในการถ่ายทำเนี่ยจะบอกว่าโอ้โหเรียกได้ว่าสุดขั้วมากเพราะว่าตื่นเช้ามาติดหนวดใส่วิกอีกสักพักนึงอาจจะต้องถอดวิกออกถอดหนวดแต่งเป็นคนหล่ออะไรอย่างเงี้ยใช่ก็คือเป็นการแบบพูดยังไงอะสนุกสนุกมากเป็นประสบการณ์ที่แบบโหมันมากจริง
อ๋อพระเอก เรื่องนี้ต้องลุ้นกันว่าพระเอกหล่อกี่โมง
ใช่ครับผมก็ยังตอนแรกอันนี้เรื่องตลกมากคือตอนที่ teaser ออกมานะฮะ ให้เพื่อนดูเพื่อนบอกว่า
ใคร
ผมอยู่ไหน
เออเออ
ผมตัวผมมาอยู่ไหนบอกว่าก็คนที่ไว้หนวดไง <laughs> อย่างบางครั้งอยู่ในกองน้องในกองยังจำไม่ได้เลยนุ่นแพรวาเพิ่งเข้ามาในกองเงี้ย ผมก็ พอดีเข้าคิวคนละคิวไง
อืม
ผมจะเข้าคิวแรกก่อนเนี่ยน้องอาจจะมาแบบคิว3ก็ยังไม่ได้เห็นเราว่าเราแต่งตัวยังไงบ้างเนี่ยพอไปเจอข้างในน้องไม่ทักเพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นเรานึกว่าเป็นทีมงานนึกว่าเป็นแบบช่างอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ความโรแมนติกมันเบอร์ไหนอ่ะสำหรับเรื่องนี้
จริงๆอยากให้รอดูให้จบครับเพราะว่า ให้พี่พูดละกันเขิน
เอาให้พี่เอาให้เราไม่เราพูดพี่อยากฟังเขาพูด
ส่วน
ความโรแมนติกมันเบอร์ไหนกัน
มันก็ผมว่ามันไม่ใช่รสจืดนะครับ
อ่าอ่า
ในความจริงถ้าNC มันก็ไม่รสจืดเนาะ
อ่า
<laughs> ก็มีเผ็ดๆบ้างครับ NC
มีเผ็ดบ้าง
แล้วเราเป็นรสไหนคะ
เอออารมณ์รสไหนได้ชิมยัง
โอ้ชิมบ่อยแล้วครับ
เฮ้ย
เรารสจืดจริงไหมเรารสจืดจริงไหม
อะไรนะครับ
เรารสจืดจริงไหม
หมายถึง
มาตัวเราเนี่ยตัวละครเนี่ยรสจืดจริง
เราจืดไหม
อ๋อก็
ไหม
จืดมั้งครับ
ผมบอกไม่จืดครับ
อ่า
<laughs> หวานครับหวานครับ
ข้างๆเขาบอกว่าหวาน
ข้างๆก็หวานเหมือนกัน
อ่า
<laughs>
อ่ะโอเคครับฝากซีรีส์เรื่องนี้กันค่ะ
ครับก็อยากจะฝากทุกคนนะครับติดตามซีรีส์ของพวกเราด้วยเนาะกับเรื่องรักรสนมจืดหรือว่า FLIRTMILK TheSeries นะครับจะเป็นซีรีส์ความรักวัยใสๆของเด็กมหาลัย2คนครับที่มีความต่างกันแบบสุดขั้วเลยคนนึงเซอร์มากๆกับอีกคนนึงเนิร์ดมากๆต้องมารอติดตามดูว่าคน2คนนี้เขาจะ มี moment หวานๆแล้วจะมีความรักกันได้ยังไงครับต้องติดตามทางไหนครับ
ทางช่องอมรินทร์ทีวีนะครับหรือว่าทุกแพลตฟอร์มของ StarHunterEntertainment ได้เลยครับ
เริ่มค่ะตอนแรกวันที่
ฝากด้วยนะครับ
เริ่มฉายตอนแรกวันที่ 25 มกราคมนี้นะครับทางช่อง 34 อมรินทร์ครับผม
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอมือถือข้างล่างนะลูกหนึ่งสองนะคะ ค่ะ ขอกล้องนี้นะคะ
ต้องติดแถว
ขอภาพนิ่งกล้องนี้นะคะ ภาพนิ่งกล้องนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
สองคนมาตรงนี้หน่อยลูก อาหารมองหน้ากันหน่อย เออนั่นแหละ หวานหวานนิดนึงค่ะถึงจะจืดแต่ก็เราต้องหวานค่ะลูกเออนั่นแหละเออ โอเคค่ะอีกทีเดียวนะคะเนี่ยโอเค อ่ะมองตากันอีกทีค่ะหนึ่งสองสามเออ อ่ะมองตรงๆมองหน้าตรงๆค่ะโอเคค่ะหนึ่งสองสาม เออ มองกล้องพี่ทีนะลูกหนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ค่ะ